สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาเริ่มเก็บข่าวบันเทิงกันค่ะ ไปที่แพลตฟอร์ม หนึ่งหกสาม ดอท คอม ก่อนนะคะฟอรัม Celebrity ค่ะ ก็มีข่าวนอกจากทางบล็อกเกอร์นะคะ ที่ใช้ ไอ ดี ว่าเสี่ยวเศร้า Talks Drama นะคะ ได้พูดถึงฟ่านเฉิงเฉิงค่ะ เขาบอกว่าภาพปฏิสัมพันธ์นะคะของแขกรับเชิญ ก็ถูกเปิดเผยออกมานะคะ ฟ่านเฉิงเฉิงแต่งตัวเป็นผู้หญิง แล้วโผล่เข้ากอดหลี่เฉินค่ะ จากนั้นช่องคอมเมนต์ของชาวเน็ตจีนก็กลายเป็นหายนะ ก็เป็นข่าวนะคะ อยู่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เรามาดูรายละเอียดกัน เขาบอกว่าหัวข้อที่กำลังเป็นกระแสเนี้ยน่าอึดอัดมาก การถ่ายทำนะคะ รายการ Variety Running Man ค่ะ ซีซั่นพิเศษ เสร็จสิ้นลงแล้วที่ซินเจียง ระหว่างการถ่ายทำก็มีประเด็นถกเถียงมากมายเกี่ยวกับภาพหลุดต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือภาพของซาอี จูบกับซ่งวี่ฉี ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำให้รู้สึกแบบอืมอึดอัดไม่สบายตัวนะคะ อย่างไม่คาดคิดค่ะ แม้ว่าการถ่ายทำนั้นจะจบลงไปแล้ว แต่ยังคงมีประเด็นนะคะ หลายๆอย่างที่เป็นที่อึดอัดใจแล้วก็กลายเป็นกระแสอยู่บนโลกออนไลน์นั่นเอง มาดูกันเลยเฉินอี้เจียนะคะ หนึ่งในแขกรับเชิญค่ะ ได้โพสต์แล้วก็เผยแพร่ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมากมาย หนึ่งในนั้นเป็นภาพปฏิสัมพันธ์ระหว่างฟ่านเฉิงเฉิง แล้วก็หลี่เฉินนะคะ ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ นี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้น หนึ่งในฉากเกมนะคะ ที่เป็นประเด็นถกเถียงกันก็คือ พี่น้องจะทำการแลกเสื้อผ้ากัน แล้วก็ฟ่านเฉิงเฉิงนั้น แลกเสื้อผ้ากับซ่งอี้ฉีค่ะหลี่เฉินแล้วก็ไปลู่เองก็แลกเสื้อผ้ากันเช่นเดียวกันนะคะ ในภาพเบื้องหลังค่ะฉากหนึ่งที่เฉินอี้เจียนั้นปล่อยออกมา หลี่เฉินอยู่ในชุดผู้หญิงกำลังพิงรั้วอยู่ ขณะที่ฟ่านเฉินเฉินซึ่งอยู่ในชุดผู้หญิงเช่นกัน ก็เข้าโผล่เข้าไปกอดกันทันทีค่ะ ภาพนี้ก็จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดทันทีผู้ที่คุ้นเคยกับทั้งคู่คงรู้ดีนะคะว่าหลี่เฉินนั้นเคยเป็นแฟนเก่าของคุณฟ่านปิงปิง ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณฟ่านเฉิงเฉิงค่ะ และทั้งคู่นั้นจริงๆแล้วข่าววงในบอกว่ายังมั่นกันอยู่ แต่ว่าจริงๆถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะคุณหลี่เฉินเคยประกาศว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วนะคะ แต่ว่าวงในบอกว่าทั้งคู่ยังมั่นกันอยู่งงกันไปหมดเลย อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากเรื่องอื้อฉาวนะคะ เรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีของฟ่านปิงปิงนั้น ก็แน่นอนพวกเขาก็มีการประกาศเลิกรากันอย่างเป็นทางการค่ะก่อนหน้านี้นะคะเมื่อฟ่านเฉิงเฉิงเข้าร่วมรายการ Variety Running Man เนี่ยชาวเน็ตบางคนก็พูด ติดตลกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นโอ้โหถ้าเจอหน้ากันน่าจะรู้อึดอัดว่ารู้สึกอึดอัดหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามทั้งคู่นั้นเป็นศิลปินมืออาชีพค่ะ เวลาเจอกันก็ไม่ได้แสดงอาการอึดอัดใดๆเลยขณะทำงานนะคะ ปฏิสัมพันธ์นี้เองที่นำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานให้กับแฟนๆมากมายโดยเฉพาะคำค้นหายอดนิยมก็คือ ฟ่านเฉิงเฉิงหลังจากที่พี่สาวเลิกงานมั่นพี่เขยของเขาก็ตามใจเขานั้นจนเสียคนนะคะก็มีคำแซวออกมาหัวข้อที่กำลังเป็นกระแสคู่นี้ก็ฟังดูแล้วก็น่าอึดอัดเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ยิ่งน่าอึดอัดใจไปกว่านี้ก็คือความคิดเห็นจากสาธารณชนชาวเน็ตบนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะก็ขุดกันมาเรื่องราวตั้งแต่สมัยเนาะสมัยโบราณโบราณก็อย่างบอกนั่นแหละก็คือเขาก็เลิกกันอย่างดีไงคุณหลี่เฉินกับคุณฟั่นปิงปิงเองพวกเขาเลิกกันด้วยบรรยากาศที่ดีๆนะคะมันคงมันคงไปกันไม่ได้จริงๆแล้วก็คุณฟ่านปิงปิงเองก็ติดอยู่เรื่องราวหลายอย่างในช่วงนั้นด้วยนะคะทั้งคู่แบบรักกันมากเลยนะเพื่อนๆได้เห็นแบบเรือนหอด้วยเนาะซึ่งเรือนหอนั้นก็เป็นบ้านบ้านใหม่ที่คุณฟ่านปิงปิงเป็นผู้ซื้อนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้แต่งงานกันนั่นเองค่ะก็จริงๆเข้าใจสถานการณ์แหละเพื่อนๆในตอนนั้นคุณฟ่านปิงปิงอ่ะโดนแบนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนหนุ่มในตอนนั้นยังคงเกาะติดกันอยู่คือยังเป็นแบบคู่มั่นกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณหลี่เฉินก็จะโดนแบนไปด้วยนะคะก็เป็นการตัดสินใจของทั้งคู่นะคะซึ่งคุณฟ่านปิงปิงเองก็มีความเสียสละมากๆเลยเนาะก็ให้แฟนไปมีหนทางชีวิตของตัวเองที่จะได้ทำมาหากินต่อไปนะคะดีกว่าที่จะโดนแบนกันทั้งคู่แล้วก็พอสังเกตจากสีหน้าแล้วก็ท่าทางของคุณฟ่านเฉิงเฉิงแล้วก็มีความเป็นมิตรเป็นอย่างดีให้กับพี่หลี่เฉินของเขาเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นพวกเราก็สามารถจะคาดเดาไปได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วต้องถึงจุดที่เลิกกันไม่ได้แต่งงานมาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันมันก็มีเหตุผลมากมายนะคะแล้วแต่สถานการณ์ในช่วงเวลานั้นๆนั่นเองค่ะแล้วในตอนนี้ทุกคนเนาะต่างก็ยังคือยังอยู่กันได้แล้วก็คุณฟ่านปิงปิงเองก็มีงานมีการทำเนาะเธอก็มาอยู่ที่มาเลเซียซะเป็นหลักใช่ไหมคะในตอนนี้ก็เพื่อนๆของเธอก็เป็นคนใหญ่คนโตทั้งนั้นนะคะนี่ก็ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยเนาะจากทางมาเลเซียเขาก็มีข่าวอยู่ซึ่งพอมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายมันกลายเป็นประเด็นไงทางฟ่านเฉินเฉินเองก็ขอร้องให้ทางด้านของคุณเฉินวี่เจียนั้นลบภาพออกได้ไหมซึ่งภาพนั้นก็คือภาพที่เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็หลี่เฉินก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงไงแล้วก็มากอดกันนั่นเองนะคะแต่เพื่อนๆเพื่อนๆในวาไรตี้มีความสนุกแต่ว่าคนที่อยู่คนที่เป็นเจ้าของเนาะคนที่เป็นเจ้าของภาพเองอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเออไม่ดีเพราะว่ามันก็เดี๋ยวถูกจุดเป็นประเด็นให้บานปลายขึ้นไปอีกแล้วก็มีการขุดเรื่องราวของพี่สาวของเขากับคุณหลี่เฉินเขาก็คงรู้สึกไม่สบายใจอย่างแท้จริงค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็สังคมจีนมันก็เป็นสังคมที่คนเยอะไงอืมบ้านเขาเนาะ พันหกร้อย ล้านกว่าคนนะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันถ้าโดนถ้าโดนสักกลุ่มหนึ่งเนาะล้านคนมาเล่นบนโลกออนไลน์แล้วคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมดเนี่ยก็แย่แล้วนะถ้าเป็นคอมเมนต์ในด้านลบนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นใจเหล่าบรรดานักแสดงกันหน่อยละกันเนาะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆส่วนพี่ไทยของพวกเราสบายมากไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ๋อ ก็แค่เขาถ่ายวาไรตี้กันโอ้อะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่เป็นประเด็นกับภาพแบบนี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ